สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้ก็ครูแคร์นะครับหรือว่าครูสรายุทธบุญสุขวันนี้จะมาสรุปความรู้ทบทวนความรู้ให้กับนักเรียนนะครับ สำหรับเรื่องที่ เราเรียนกันไปแล้วนั้นนักเรียนบางคน ก็อาจจะยังไม่เข้าใจเนื้อหา ครูก็เลยมาอัดคลิปนี้เพื่อที่จะสอนออนไลน์นะครับเผื่อว่าใครมีเวลาก็สามารถกลับไปเปิดคลิปนี้ดูได้โดยในคลิปนี้ก็จะมีอยู่หลายคลิปย่อยด้วยกันนะครับซึ่งครูก็จะทบทวนตั้งแต่สิ่งที่เราเรียนตั้งแต่เรื่องแรกจนมาถึงจนจบเศษส่วนโมล โดยภายในคลิปก็จะประกอบไปด้วยมวลอะตอม มวลโมเลกุลจำนวนโมล แล้วก็สารละลายครับ เรามาเริ่มกันทีละเรื่องกันเลยนะเริ่มต้นก็มวลอะตอมโอเคนะ อืม สำหรับ มวลอะตอม เนื่องจากอะตอมเนี่ย อะตอม มีมวลน้อยมาก มีมวลน้อยมาก จึงทำให้ ไม่สามารถชั่งได้ ไม่สามารถชั่งได้ นักเรียนลองนึกภาพดูครับว่าอะตอมออกซิเจนในอากาศเราสามารถหยิบมาชั่งในตาชั่งได้ไหม คำตอบก็คือไม่ได้เนื่องจากมันเป็น อะตอมที่เล็กมากๆอะตอมของทุกธาตุในโลกนี้เล็กมากๆทำให้มองได้ไม่เห็นแล้วก็ไม่สามารถชั่งได้นักวิทยาศาสตร์เขาจึงได้ คิดว่าดังนั้นมวลอะตอมเนี่ยโอเค เรามาเปรียบเทียบมวลอะตอมกับธาตุหลักๆก็แล้วกัน ซึ่งก็จะมีสูตรดังนี้ครับสูตรที่นักเรียนต้องจำก็คือ มวล อะตอม ของธาตุ อันนี้ต้องจำเลยนะ มวลอะตอมของธาตุเนี่ยเขาจะให้ได้มาจากการเปรียบเทียบหรือว่าใช้สูตรนี้นะครับมวลอะตอมของธาตุเท่ากับ มวลของธาตุ หนึ่งอะตอม หารด้วย มวลของ ธาตุ มาตรฐาน โอเคไหมนักเรียนต้องจำสูตรนี้ให้ได้นะครับมวลอะตอมของธาตุเท่ากับมวลของธาตุหนึ่งอะตอมหารด้วยมวลของธาตุมาตรฐาน ทีนี้ที่ครูสอนไปก็มวลของธาตุมาตรฐานเนี่ยก็จะมีอยู่หลายตัวนะครับ สำหรับมวลของธาตุมาตรฐานเนี่ยที่ครูสอนไปก็อย่างเช่นธาตุไฮโดรเจนครับ ธาตุออกซิเจนหรือแม้แต่ คาร์บอนนั่นเองนี่คือวิวัฒนาการว่าเริ่มต้นก็ใช้ธาตุไฮโดรเจนแล้วก็ใช้ธาตุออกซิเจนและคาร์บอน ซึ่งธาตุทั้งสามตัวนี้เนี่ยพบว่ามวลของธาตุมาตรฐานหนึ่งอะตอมตรงนี้เนี่ย มันมีอยู่ค่าเดียวครับ ก็คือ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสี่ กรัม ตรงบริเวณอื่นก็ใช้สูตรเดิมครับ มวลของธาตุ หนึ่ง อะตอม อันนี้ก็จะเป็น มวลอะตอม ของธาตุ โอเคนะ ดังนั้นสูตรที่นักเรียนจำเป็นต้องจำจริงๆก็คือ มวลอะตอมของธาตุเท่ากับมวลของธาตุหนึ่งอะตอม หารด้วย หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสี่ กรัม อันนี้จำให้ขึ้นใจเลยนะครับ สูตรแรกที่ต้องจำ ไม่ว่าโจทย์จะให้แบบไหนมาเขียนสูตรตั้งไว้ แล้วก็แทนค่าสิ่งที่โจทย์ให้มา เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างนะ โซเดียมสี่อะตอมมีมวล แปดจุดสามสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบ กรัม มวลอะตอมของโซเดียมมีค่าเท่าใด เริ่มต้นนักเรียนอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ถ้าเขาถามเกี่ยวกับมวลอะตอมเนี่ย ถ้าเขาถามเกี่ยวกับมวลอะตอม ให้นักเรียนเขียนสูตรตั้งไว้ก่อนเลย สูตรว่ายังไงครับ สูตรก็คือ มวลอะตอม ของธาตุ มวลอะตอมของธาตุในที่นี้ก็คือโซเดียมถูกไหม ครูก็เขียนโซเดียมตั้งไว้ มวลอะตอมของธาตุโซเดียมเท่ากับ มวลของ โซเดียมหนึ่ง อะตอม ถูกไหมครับ มวลของโซเดียมหนึ่งอะตอม หารด้วยอะไร มวลของธาตุมาตรฐานเท่ากับเท่าไหร่ครับ มีอยู่ค่าเดียวเลยก็คือ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสี่ กรัม โอเค ทีนี้ โจทย์เขาถามหาอะไรครับ มวลอะตอมของโซเดียมมีค่าเท่าใด แสดงว่าเขาถามฝั่งซ้ายถูกไหมครับ ถามฝั่งซ้าย แสดงว่าเราต้องเอาตัวเลขเนี่ยมาแทนฝั่งขวาให้ได้ แต่ในฝั่งขวาเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องเป็นมวลของโซเดียมหนึ่งอะตอม แต่โจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยโซเดียมสี่อะตอมไง แสดงว่าเราต้องทำให้เป็นหนึ่งอะตอมก่อนถูกไหม ด้วยการ เอา แปดจุดสามสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบ เนี่ย อันนี้คือสี่อะตอมใช่ไหม ถ้าครูต้องการแค่หนึ่งอะตอมก็คือต้องหาร สี่ ถูกไหมครับ อ่า นักเรียนลองช่วยครูดูครับว่า แปดจุดสามสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบ หารด้วย สี่ ได้เท่าไหร่ครับ คำตอบก็คือ สองจุดศูนย์แปด คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบ กรัมนั่นเอง โอเค เห็นไหม จากนั้นเราก็แทน ค่าที่ได้เนี่ยลงไปในสูตรเลยครับ ตรงนี้ก็จะต้องเป็น สองจุดศูนย์แปด คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบ กรัม หารด้วย หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบ กรัม ตรงนี้ก็จะต้องเป็น มวลอะตอม ของ โซเดียมนั่นเอง อ่า ทีนี้นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่า กรัมตัดกับกรัมได้ แสดงว่ามวลอะตอมของธาตุโซเดียมที่ได้เนี่ยได้มาจากการเปรียบเทียบนะ มันไม่มีหน่วยนะครับ โอเค สองจุดศูนย์แปด คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบ หารด้วย หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบ เหมือนกัน อ่า ได้เท่าไหร่ คำตอบก็คือ หนึ่งจุดสอง ห้า สาม นั่นเองครับ เห็นไหม เสร็จแล้วครับ ง่ายนิดเดียว